มันมีศัพท์หนึ่งเวลาแบบ เราไปจีบผู้หญิงอะ
ครับ
แล้วผู้หญิงก็บอกอุ้ยลิเก คือปากหวานลิเก แต่เชื่อไหมทุกคนที่บอกว่าผู้ชายจีบแบบลิเกเสร็จทุกคนเลยอะ เสร็จลิเกทุกคนเลยอะแพ้คารม
มันก็หนึ่งก็
เออเพราะอะไร
ก็ประมาณนั้นเลย
พี่คารมดีใช่ไหม
หนึ่งก็ประมาณนั้นสองแล้วก็ มันต้องอยู่ที่หน้าตาเราด้วยอยู่ที่คำพูดเราด้วย
พี่ไหมพี่ไหมพี่ไหมแพ้คารมพี่อำนาจไหม
สงสาร
สงสารสงสารยังไงตอนนั้นเขารวยนี่เราสงสารยังไง
พี่อยากเล่าเลยอะ
มันเยอะมันเยอะลุกมันเยอะละเอียดลึกๆมันเยอะ
เล่านะเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าได้ไหม
เล่าได้
พี่เป็นน้องเมีย
น้องเมียใคร
แต่น้องเมียเขานี่
น้องเมียพี่อำนาจ
คือเขาเขาเขาได้กับพี่สาวพี่ก่อนแต่แต่แต่เขาก็เลิก
ยังมี เยอะ ผมเลิกไป
หย่าหย่าไป
หย่าไปแล้วอะไรแล้ว
อ่า
คืออยู่กับพี่สาวพี่อ่ะแล้วก็ลูกก็เล็กตอนนั้นอ่ะลูกกับพี่สาวพี่อ่ะ สามคนแล้วพี่อำนาจเขาเจ้าชู้มาก
เออ
มีเมียใหม่ทุกปีอ่ะ
ปีละคน
พี่สาวพี่ร้องไห้ทุก
แสดงว่าพี่สงสารนี่คือสงสารพี่สาวพี่
ใช่เขาก็ถามบอกว่า พี่สาวพี่อะนะถามถามถามเขาว่า เมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะหยุดเมื่อไหร่จะหยุดเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าเออพี่บอกดิ
พี่บอกว่าอะไร
พี่บอกว่าอะไร
บอกว่า ให้ให้น้องมาดิแล้วจะเลิกเลย
โอ้โห พูดอย่างนี้ผู้หญิงไปกระโดดถีบยอดอกพี่ก็ ไม่ดีแล้วเออแล้วเขาพูดว่าไง
เขาเขาก็ไม่ได้พูดไงเขาก็คิดว่า
ดูว่าพูดเล่น
จะจะหลอก ให้น้องมาพูดทำให้ดีอะไรประมาณนี้กับเราด้วยอะไรด้วยแล้วสุดท้ายน้องผมก็ ตกลงปรงใจ
กับพี่
ครับ
คือเขาก็เลิกเจ้าชู้จริงๆนะเขาก็ไม่ไม่มีใครตลอดเวลายี่สิบ
อะไร ผมก็เลิกเลย ตลอดยี่สิบกว่าปีผมไม่เคยไป
ปี นี่อยู่กับพี่มายี่สิบเจ็ดปีเลย
ตอบแต่ในใคร
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมพี่กล้าไปยุ่งกับเขาเป็นเอ่อแฟนพี่สาวอยู่
เขามาขอร้อง
พี่สาวก็ขอร้อง
แล้วไงทุกวันนี้พี่สาวอยู่ไหนมีครอบครัวใหม่แล้ว
ก็อยู่อยู่ไม่ไม่
ไม่ไม่ก็อยู่นี่แหละแต่เขาก็แค่ไม่แค่หย่าไปเฉย
เนี่ยผมล้มลุกคลุกคลานน่ะหมดเงินหมดตังค์
ผมไม่สงสารพี่เลยไม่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 ผมไม่สงสาร
เฮ้ย
ๆเรื่องสงสารเลยเหรอ
เออ
โอ้ ชีวิตทำตัวน่าสงสาร
ฟังให้จบ
น่าสงสารตรงไหนเนี่ย
ฟังให้จบพี่สาวเป็นมะเร็งระยะสี่ เงินทองก็ไม่มีแต่ผมพารักษาจุฬาจนหายอะจุฬาลงกรณ์อะถามดูนี่
เขาเป็นภรรยา
มันบางบางสิ่งบางอย่างคนเราก็ต้องมีความดีบ้าง
นี่พี่พี่มีพี่น้องกี่คน
สาม
พี่คนสุดท้องอ่าดีนะเขามีแค่คนนี้นะ
ก็พอดีคนกลางเป็นผู้ชาย
เออ
ไม่ตอนตอนที่เขาเจ้าชู้เขาเป็นพระเอกลิเกไงมันก็เลยอดไม่ได้ที่จะเจอ
เอาเลย
ผมว่าพี่ชีวิตมีความสุขมากอะ มีความสุขไหมเอาจริงๆเอาจริง
ทุกวันนี้
คิดว่าคุ้มไหมชีวิตเนี่ย
โอ้ย
คุ้มยิ่งเหรอคุ้มเลยใช่ไหม
หาไม่ได้แล้ว หาไม่ได้แล้วตายวันนี้ตายเดี๋ยวนี้ยังไม่เสียดายชีวิตเลยหาไม่ได้แล้วหาไม่ได้แล้ว
โอ้
ตอนแรกคิดคิดยังไงรู้ป่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสร้างหนัง
เออ
เอาชีวิตกูเนี่ย
เจ้าโปรเจกต์เจ้าโปรเจกต์